สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์น้องเมย์เช่นเคยเนาะ วันนี้นะคะน้องเมย์อยู่ที่โกดัง 3 ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่ขายรถมือ 2 ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเสรีไทยเลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์มีทั้งหมด 2 สาขานะคะ 1 สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 18 แยก 1 นะคะ ส่วนสาขาที่ 2 ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 95 นั่นเองนะคะ นี่เลยเนาะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัว Mazda นะคะ Mazda 2 เนาะ Mazda 2 Elegance นะคะ ปี 2012 นั่นเองราคาตั้งขายอยู่ที่ 245,000 บาทนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 144,486 กิโลนะคะสำหรับคันนี้เลยเนาะ สีขาวสวยๆเลยเป็นตัว Mazda 2 นะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดรอบๆคันนะคะ นี่เลยนะคะกระจังหน้าของเขาก็ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยตัวตาของ Mazda นะคะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นแบบรังผึ้งเลยเนาะ เป็นแบบรังผึ้งเลยนะคะ สำหรับชุดโคมไฟนะคะ ชุดโคมไฟของเขาก็เป็น ตัวชุดโคมไฟนะคะ ก็เป็น multi-reflector นั่นเองเนาะ ชุดโคมไฟก็คือสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะสำหรับคันนี้คือใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้เนาะ มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย แล้วเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันบ้าง ล้อคันนี้นะ ก็เป็นล้อเดิมๆแท้จากโรงงานเลยเป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 17 นะคะ ขอบ 16 นั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ตัวกระจกเนาะ กระจกด้านข้างก็เป็นกระจกสีขาว สีเดียวกับตัวรถเลยแล้วตัดด้วยสีดำนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวให้นะคะ ตรงข้างกระจกเลยเนาะ ในส่วนที่มือจับหรือมือเปิดนะคะ ก็เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยๆเลยเนาะ รถที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่ปรับสภาพเลยนะคะ น้องเมย์พามาดูในส่วนของตัวรายละเอียดรถนะคะ นี่เลย คันนี้เนาะ ออกแบบมาสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวอักษรก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็ตัวไฟนะคะ ชุดโคมไฟของเขาก็ ออกแบบมาสวยงามมากทั้งไฟถอยไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วก็มีในส่วนของ ไฟดวงที่ 3 นั่นเองเนาะนี่เลย แล้วก็มีตัวไล่ฝ้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในรถกันบ้างดีกว่าเนาะว่า คอนโซลแล้วก็ห้องผู้โดยสารจะเป็นยังไง นี่เลยนะคะโหคันนี้คือใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปี 2012 นั่นเองเนาะปี 2012 แต่คือใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะก็ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เนาะ สามารถลดเสียงเพิ่มเสียงได้หมดเลยนะคะ นี่เลย สวยๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ ตัวคอนโซลตรงเครื่องเล่นของเขานะคะ เครื่องเล่นวิทยุเนาะ ก็เป็นเครื่องเล่นแบบ CD เนาะ CD FM นะคะ เชื่อมต่อ AUX ได้หมดเลย AM ได้หมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวแอร์เนาะ แอร์ก็เป็นระบบแอนะล็อกนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้เลยเนาะ ในส่วนของตรงคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้เนาะ แล้วก็เป็นตัวเบรกมือนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบาะเนาะ เบาะก็เป็นเบาะหนังเลยนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนั่นเองนะคะ เบาะคันนี้คือใหม่ๆเลยเนาะ ไม่มีรอยช้ำเลยนะคะ หรือไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะ นี่ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะคะ ใหม่ๆเลยเนาะ นี่ไม่มีรอยแตกร้าวของตัวเบาะเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ เดี๋ยวน้องเมย์พาไปดูในส่วนของตัว ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ นี่นะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ นี่เลยตรงนี้ก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ ฝั่งด้านคนขับนั่นเองสามารถใส่เอกสารได้เลยนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นฝั่งด้านคนนั่งนั่นเองก็จะมีกระเป๋าจิงโจ้ให้อีกหนึ่งด้านนะคะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะคะ ข้างหลังก็คือเป็นเบาะหนังเหมือนกันเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ เบาะคันนี้คือใหม่มากๆสภาพเดิมๆเลยไม่ช้ำเลยนะคะคันนี้ดู เบาะไม่ช้ำเลยนะคะ นี่ข้อดีของเบาะหนังนะคะก็คือเมื่อน้ำหกคือไม่สามารถซึมเข้าไปข้างในเบาะได้แล้วก็เช็ดสามารถเช็ดได้เลยเนาะนี่เลยก็จะแตกต่างกันไปข้อดีของเบาะผ้าและเบาะหนังนะคะ ในส่วนของกรณีที่ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้เลย หรือเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ตรงแยกมีนบุรีนะคะ เลยโรงพยาบาลศิริลักษณ์มานะ ก็จะถึงเลยเนาะนี่เลยเดี๋ยวแม่จะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระกันบ้างดีกว่า นี่นะคะสำหรับตัวห้องเก็บสัมภาระของเขานะคะ ที่เก็บสัมภาระของเขาคือกว้างมากๆเลยเนาะสามารถบรรจุกระเป๋าได้3 4 ถึง 5 ใบเลยนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าแม่ขายของอะไรเนาะก็สามารถบรรจุกล่องพัสดุได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีปูพรมมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคันนี้เนาะนี่เรามาดูในส่วนของตัว ล้ออะไหล่กันมากดีกว่า นี่นะคะคันนี้ก็มีล้ออะไหล่มาให้ มีถุงเครื่องมือแล้วก็มีแม่แรงมาให้นะคะ เกิดกรณีฉุกเฉินเราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เลยเนาะนี่เราก็ให้ดูรอยเม็ดอาร์ตเม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยเดี๋ยวเมย์จะพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า นี่นะคะสำหรับตัวห้องเครื่องคันนี้เนาะก็เป็นเครื่องเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ นี่เป็นเครื่องเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่อง1,500นั่นเองเนาะสำหรับเครื่องคันนี้ก็คือใหม่อยู่นะ สภาพคือใหม่อยู่นะคะ เป็นปี รถเป็นปี 12 แต่สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะนี่ให้ดูเลยนี่ก็เป็นตัวโลโก้ของ Mazda นะคะ ตัวน็อตก็เดิมๆแท้จากโรงงานเลยเนาะเดิมๆแท้จากโรงงานเลย ไม่มีการไขหรือน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะคันนี้ก็ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยเนาะตัวคานก็คานเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ นี่ตรงนี้ก็จะมีป้ายมอกให้ดูนะคะ เป็นสัญลักษณ์มอกของบริษัทออโต้อะไรแอนนะคะ นี่คือมีให้พร้อมเลยตัวเม็ดอาร์ตกลมๆสวยๆเลยนะคะ นี่เลยเดิมๆแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ นี่ค่ะสำหรับที่น้องเมย์รีวิวคันนี้ไปเลยนะคะ ก็เป็นตัว Mazda 2 นั่นเองเนาะ 1.5 นะคะ ปี 2012 นะคะ ราคาตั้งขายที่ 245,000 บาทเนาะหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์ 0982769225 นั่นเองเนาะหรือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องเมย์ด้วยนะคะ ช่องเซลเมย์รถสวย Goodcar ค่ะ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไว้น้องเมย์ลงคลิปไหนก็จะได้แจ้งเตือนนะคะ หากคุณลูกค้าท่านสนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้เลยเนาะ เพราะว่าน้องเมย์อยู่ที่โกดัง3ก็เป็นรถที่เข้าใหม่นะคะ ยังไม่ปรับสภาพก็มีรถให้เลือกมากมายหลายคันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ